ทุกใดๆในโลกนี้ทุกทั้งหมดนั้นมีเพราะฉันทะเป็นมูลมีเพราะฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์คุณไปสร้างความพอใจกับ สิ่งนั้นเองใช่ไหมเพราะสิ่งในโลกมันจะเปลี่ยนแปลง แต่เราหวังในความไม่เปลี่ยนแปลง แล้วถ้าสิ่งในโลกนั้นเปลี่ยนแปลง แล้วเราไป คาดหวังแล้วมันผิดหวังไหมล่ะ มันก็ผิดหวังไงปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ อยากให้บ้านเมืองสงบสุขมันไม่สงบสุขก็เป็นทุกข์ เพราะถ้าในกามภพเนี่ยก็เหมือนกับที่พระเจ้าบอกถ้าคนคนนี้ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย มีพรหมวิหารสี่ นะเจริญเมตตาตั้งไว้ซึ่งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมตลอดเนี่ย การกระทำที่ ผิดเนี่ยมันจะมีขึ้นมาได้ไหมมันก็ไม่ได้ นะ การตำหนิติเตียนอะไรกันเนี่ย พระเจ้าก็จะบอกว่าเนี่ย เวลาเธอตำหนิกันเนี่ยเธอตั้งไว้ซึ่งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันประกอบด้วยเมตตากันไหม ไม่พระเจ้าค่ะ <laughs> ไม่ นะ ดังนั้นถ้าเขามีการเจริญเมตตามันก็ไม่เกิดขึ้นไง ใช่ไหม แต่พอไม่มีมันก็เกิดขึ้นอย่างเนี้ย ดังนั้นอย่างเดียวเลยคือคุณธรรม เราต้องไปสร้างคุณธรรมให้กับคน นะ